สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เคยสงสัยกันไหมคะว่าคำว่าโอเคที่เราใช้กันทุกวันเนี่ยมาจากอะไร คลิปนี้มีคำตอบค่ะ
ย้อนกลับไปช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ที่เมืองบอสตัน สหรัฐอเมริกา วัยรุ่นยุคนั้นนิยมเล่นมุกสะกดคำผิดแบบตั้งใจ เช่นคำว่า ออลคอเร็ค ถูกแกล้งสะกดเป็น ออลคอเร็ค แล้วพอย่อออกมาก็กลายเป็นคำว่า โอเค ที่เราคุ้นเคยในยุคปัจจุบัน
คำนี้ถูกใช้ครั้งแรกในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า ในหนังสือพิมพ์บอสตันมอร์นิ่งโพสต์ ตอนแรกก็เป็นมุกตลกเล่นๆขำๆ แต่กลับกลายเป็นว่าคนเริ่มใช้ตามและเริ่มแพร่หลายมากขึ้นเรื่อยๆ
ปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ คำว่า โอเค ถูกใช้จริงจังในการหาเสียงเลือกตั้ง มาร์ติน แวน บิวเรน ประธานาธิบดีสหรัฐ ใช้คำนี้เป็นสโลแกน เพราะบ้านเกิดเขาชื่อ โอคินเดอร์ฮุก ผู้สนับสนุนเลยตั้งชื่อว่า โอเคคลับ ทำให้คำนี้ดังระเบิดไปทั่วประเทศ
โอเค ถูกใช้ในโทรเลข เพราะสั้น ชัด และเข้าใจง่าย ทหารก็ใช้เพื่อยืนยันทุกอย่างว่าเรียบร้อย เช่น โอเค ทู โพซีด จนกลายเป็นภาษาสากลในระบบสื่อสาร
หลังสงครามโลกครั้งที่สอง คำว่า โอเค เดินทางเข้ามาเมืองไทย ผ่านหนังสือเรียนภาษาอังกฤษและภาพยนตร์ คนไทยก็ถอดเสียงเป็น โอเค ใช้กันทั้งในชีวิตประจำวันและงานทางการ จนทุกวันนี้กลายเป็นคำที่ทุกคนเข้าใจตรงกันว่า ตกลงหรือเรียบร้อย นี่แหละค่ะ เรื่องราวสุดโอเคของคำว่าโอเค จากพวกเรา Training NIMT